วันนี้พวกเราจะมาสร้างภาพตัดขวางทางธรณีวิทยาตามแนว เอ บี จากโจทย์เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็หาไม้บรรทัดมาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ทาบเส้นนะคะจาก A ไป B เป็นเส้นตรงนะคะ ใช้ดินสอขีดเลยนะคะ เพื่อจะรู้ว่าเส้นไหนตัดบ้างนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ หาแผ่นกระดาษมาหนึ่งแผ่นอย่างนี้นะคะ เพื่อจะสร้างจุดจาก A ไป B นะคะ ทาบลงไปนะคะ แล้วก็ทาบให้ตรงนะคะ แล้วก็จุดไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ จุดตรงที่เส้นมันตัดกันนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เขียนระยะความลึกหรือความสูงกำกับลงไปด้วยค่ะ ตรงนี้ แปดร้อยหกสิบ อันนี้เป็น แปดร้อยแปดสิบ นะคะ เนื่องจากแต่ละเส้นความสูงหรือความลึกห่างกันอยู่ที่ ยี่สิบ ค่ะ ต่อไปตรงนี้เป็น เก้าร้อย นะคะ เก้าร้อยยี่สิบ เส้นนี้คือ เก้าร้อยยี่สิบ แต่ว่าเส้นนี้ไม่ทราบค่า เนื่องจากมันอยู่ระหว่าง เก้าร้อย กับ เก้าร้อยยี่สิบ ดังนั้น เราจะให้เท่ากับเป็น เก้าร้อยสิบ นะคะ เป็นเส้นนี้ค่ะ อันนี้เป็น เก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยหกสิบ นะคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพัน หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพัน ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะหากระดาษ เอ สี่ มาแผ่นหนึ่ง หรือว่ากระดาษหรือสิ่งที่เราจะวาดกราฟใส่นะคะ แล้วก็จะจุดทาบลงไปนะคะ แล้วก็จุดไปที่ A กับ B เพื่อจะใช้ไม้บรรทัดขีดเป็นเส้นตรงนะคะ อย่างนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะขีดเส้นตรงไปที่แกน Y นะคะ เพื่อจะกำหนดความลึกหรือความสูงของกราฟที่เราวัดมาเมื่อกี้นะ อย่างนี้เลยนะคะ ด้วยการกะระยะเอานะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดในการวัดระยะห่างเพื่อจะขีดเส้นตรงที่ขนานกับแกน x ให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ แล้วก็ขีดได้เลยค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะกำหนดความลึกหรือความสูงตามที่เราขีดมาตรงนี้ แต่ว่าเราจะกำหนดไปที่แกน y แนวตั้งก่อนนะคะ โจทย์ไม่ได้ให้หน่วยมาดังนั้นเราก็จะเขียนแค่เลขลงไปค่ะ
แปดร้อย แปดร้อยยี่สิบ แปดร้อยสี่สิบ แปดร้อยหกสิบ แปดร้อยแปดสิบ เก้าร้อย เก้าร้อยยี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็หนึ่งพันค่ะ
ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ขออนุญาตย่นกราฟนะคะ เนื่องจากมันเริ่มที่ แปดร้อย แล้วก็เพิ่มไปทีละ ยี่สิบ นะคะ ขออนุญาตย่นกราฟข้างล่างนะคะ ก็จะได้กราฟในลักษณะนี้ต่อไปแล้วก็เอาแผ่นที่เราทาบมาจากหนังสือเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทาบลงไปที่ตรงแกน x ตรงนี้แหละค่ะ เห็นไหมว่าระยะห่างมันจะเท่าๆกัน แล้วก็ จุดไว้นะคะ แล้วก็ กำหนดความสูงตามที่เราจุดไว้เลยค่ะ ทำแบบนี้ลงไปในกระดาษที่เราจะวาดลงเลยนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะขีดเส้นปะโยงขึ้นไปข้างบนตามความสูงที่เราขีดไว้เลยค่ะ เก้าร้อยสิบ นะคะ เราก็จะให้อยู่ระหว่าง เก้าร้อย กับ เก้าร้อยยี่สิบ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ดินสอ จุด ตรงความลึกหรือความสูงที่เรา
หามาได้ค่ะนี่ก็เป็นเก้าร้อยสิบ เก้าร้อยยี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อย
ตรงนี้ขออภัยนะคะเป็นเก้าร้อยหกสิบ เราขีดเกินขออนุญาตลบค่ะ
เป็น เก้าร้อยหกสิบนะคะแล้วก็เก้าร้อยแปดสิบ
จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ดินสอ ลากเป็น ภูเขาหรือเส้นโค้งนะคะ
นี้ก็เริ่มจากด้านล่าง ลากขึ้นไปตามจุดเลยค่ะ
เนื่องจากภูเขามันโค้งนะคะ ดังนั้นเส้นที่เราลากขึ้นไปมันก็จะโค้งคล้ายๆกับภูเขานะคะ